CGN Thai.
ให้เรามาร้องเพลงเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์กันเถอะ Go Go Bible Song Go Go.
ในขณะที่เปาโลกับสิลาสกำลังประกาศข่าวประเสริฐอยู่นั้น พวกเขาก็ถูกกลุ่มคนที่ไม่รู้จักพระเยซูลากไปเฆี่ยนด้วยไม้และจับเข้าคุก แต่ทว่าเปาโลกับสิลาสนั้นยังมีความเชื่อศรัทธาว่าพระเยซูทรงอยู่ด้วยเสมอ ความเชื่อที่เข้มแข็งของเปาโลกับสิลาสแม้ว่าถูกขังคุกความหวังก็ไม่หมดสิ้นไปสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่ด้วยสรรเสริญสรรเสริญองค์พระเจ้า เปาโลสิลาสถูกจับไปยังไม่เป็นธรรมสรรเสริญพระเจ้าด้วยใจกล้าและไม่ย่อท้อสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่ด้วยสรรเสริญสรรเสริญองค์พระเจ้า สั่นไหวสั่นไหวแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมา สั่นไหวสั่นไหวบานประตูเปิดออกแล้วสั่นไหวสั่นไหวโซ่ตรวนถูกถอดออกแล้ว ความเชื่อที่เข้มแข็งของเปาโลกับสิลาสแม้ว่าถูกขังคุกความหวังก็ไม่หมดสิ้นไปสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่ด้วยสรรเสริญสรรเสริญองค์พระเจ้า เปาโลสิลาสถูกจับไปยังไม่เป็นธรรมสรรเสริญพระเจ้าด้วยใจกล้าและไม่ย่อท้อสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่ด้วยสรรเสริญสรรเสริญองค์พระเจ้า สั่นไหวสั่นไหวแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมา สั่นไหวสั่นไหวบานประตูเปิดออกแล้วสั่นไหวสั่นไหวโซ่ตรวนถูกถอดออกแล้ว
เพื่อนๆทุกคนจงเชื่อในพระเยซูอยู่ทุกเวลานะ แล้วตัวของเรากับครอบครัวก็จะได้รับการไถ่กู้จากพระองค์
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ